BATTER UP ของ BABYMONSTER เป็น เอ็ม วี เปิดตัวที่มียอดวิว หนึ่งร้อย ล้านเร็วที่สุด เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม BATTER UP มิวสิกวิดีโอของเกิร์ลกรุ๊ป วาย จี Entertainment กลายเป็น เอ็ม วี ที่มียอดวิวบน YouTube อย่างเป็นทางการถึง หนึ่งร้อย ล้านครั้งเร็วที่สุด สำหรับ BABYMONSTER เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศ สองพันยี่สิบสาม โดยเพลง BATTER UP เป็นซิงเกิลเปิดตัวของกลุ่มและตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นมิวสิกวิดีโอเปิดตัว ที่เร็วที่สุดโดยกลุ่ม เคป๊อปที่มียอดวิวเกิน หนึ่งร้อย ล้านครั้ง ขอแสดงความยินดีกับ BABYMONSTER.